เหลือเหลือห้า
อะไรนะ สิบห้า
มันไม่เกินแล้วกูเกิน
ไม่ ไม่อาจารย์
ไอ้ฉลามนี่คือลูกมัน
ห้าเก้า
ตัวคือ
สิบห้าครับ
สิบห้า
สิบห้าหน้า
สิบห้านี้ก็คือเราจะไปเอาสมการยกกำลังเนาะ
อันนี้คือลูกฉลามมันช่วยกินเนี่ย แล้วถ้ามึงอยู่เฉยๆมึงตาย
วิ่งหาไหม วิ่งหาไหม เอาไม่เลย
กูไม่ได้ดูอะไรเลย
ห้า ไม่ ไม่
อุ้ยฝนตกฝนตกไหม
อะไร
ใช่ ไม่ตกนะร้อน แต่ว่าเมื่อคืนตกหนัก อืม กลัวน้ำท่วมมาก อันนี้ยังจดยังไม่เสร็จนะอาจารย์เรียกไป
แล้วเจ็บรอบหลอก
อืม
จริงๆตอนครูใช้สมการยกกำลังครูควรจะเขียนเป็นพวก
หนักหนักกว่าแล้วมันก็เจ็บรอบหลอก
จี หนึ่ง จี สอง แต่ไม่เป็นไรขอเพราะว่าพอมันเป็นของ จี หนึ่งยังไงมันก็เป็นของ จี ศูนย์ อยู่ดีนะ มันเป็นของตัวใหญ่อยู่ดีนะก็เขียนเป็น G เลยแล้วกันนะคะ ไม่เหมือนข้อข้อที่ผ่านมาบางทีครูจะเป็น จี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อะไรอย่างเงี้ย นะคะพอเป็นอันนี้ก็คือคือมันเป็นสมมติว่ามันเป็นของ เอฟ หนึ่ง มันเป็นของ เอฟ สอง สุดท้ายมันก็เป็นของ F อยู่ดีเพราะว่า F เป็นตัวใหญ่ของมันถูกไหม เพราะในนี้ครูจะเขียนให้มัน เอ่อ ชัดๆไปเลยตอบไปเลยดีกว่าดังนั้น y เท่ากับ ห้า x y เท่ากับห้า เป็น ค่าราก ที่เป็นจำนวนอะไร จำนวนเต็ม
เราก็เอาอะไรหารห้า
ของ ใจใจ ของสมการ
จีวาย
gy เท่ากับศูนย์ เออเดี๋ยวนะอยากได้มันจะเกิดกัน ห้าส่วนห้านะ เป็นค่ารากที่เป็น จำนวน สักยะ ของสมการ f(x) เท่ากับศูนย์ เสร็จเรียบร้อย ที่สวยอะไรอ่ะ
อิสระ เมรี่เมรี่ อืม เมรี่เมรี่ เมรี่ อิชาไม่รอเปิดประตูนะกระโดดออกทางหน้าต่าง พุ่งเลย
x กำลัง ถ้าจะเขียน g หนึ่งนะนี่นะ คนงงๆอันนี้อันนี้ อันนี้โจทย์ข้อแรกนี่โจทย์ข้อแรกขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพอดีมีคน มีคนสงสัยก็เลยเพิ่มเติมให้หน่อยนึงข้อแรกนะคะข้อสามจุดห้านะ พอเป็นหน้านี้ใช่ไหม พอเราหารโดยที่เราใช้ สมการลดกำลัง สมการลดกำลังก็คือเอาตัวนี้มาเป็นตัว มาเป็นตัวตั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ตรงนี้แทนที่จะเป็น g เฉยๆก็เป็น g หนึ่งแต่ต้องกำหนด g หนึ่งว่าคืออะไร ใช่ไหม ผู้เขียน g หนึ่งผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ g หนึ่งไม่ใช่ตัวนี้ g หนึ่งต้องเป็นตัวอะไรคะ
อ่าสิบ ไอ้หนึ่ง x กำลัง
y สิหรือว่า y
ต้องหา y
y กำลังสามใช่ไหมเพราะว่ามันกำลังสี่ใช่ไหม y กำลังสาม ลบสี่ y กำลังสองบวกสามสิบหก y ลบร้อยสี่สิบสี่ถูกไหม อ่าโอเคอันนี้นะ เคลียร์นะ เขียนให้ให้เต็มก็ได้อ่าอันนี้ นี่ข้อแรกนะคะข้อแรกเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่าแต่ว่าทำไมพอเราสรุปตรงนี้เป็น จี หนึ่ง แต่สุดท้ายเราบอกว่ามันเป็นของ จี ศูนย์ เพราะว่า จี หนึ่ง มันเป็นสมการลดกำลังของ จี ศูนย์ พอมันเป็นตัวประกอบของ จี หนึ่ง มันก็ต้องเป็นของ จี ศูนย์ ด้วยอยู่ดีเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายมันก็จะเหมือนกันแต่ว่านี่ครูขยายความเพราะฉะนั้นถ้ เป็นข้อสองก็ต้องเพิ่มเติมอีกใช่ไหม อ่าเดี๋ยวให้เสร็จจากนี้ก่อนเสร็จหรือยัง คือไม่ได้ถ่ายรูปดูกระจกหน่อยใช่ไหม แล้วก็มันถ่ายมันทำไม่เสร็จโธ่เอ๋ยเราก็สารอ อ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ย เวลาต่อตรงนี้นี่ครูใช้สมการลดกำลัง ครูใช้สมการลดกำลังก็คือตัวนี้ อ่าตรงนี้ก็จะต้องเป็น g หนึ่ง เมื่อ g หนึ่ง y เท่ากับเท่าไหร่ มันเป็นกำลังเท่าไหร่นะ มันเป็นกำลังสี่ก็เป็นกำลังสามเหมือนกันลดไปหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด x แล้วก็บวก หนึ่งสองหนึ่งห้าโอเค ตามนี้เสร็จเรียบร้อย ทำไมต้องเป็น y ไม่ใช่ x มันมัน g อ๋อ ตุ๊ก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  ไอ้ยาแบบนี้ครูผิดแน่เลยแสดงว่าข้อที่แล้ว แสดงว่าข้อที่แล้วเอาข้อที่แล้วครูถูกแล้วข้อที่แล้ว
ข้อที่แล้วคุณโจทย์แล้วข้อนี้ผิด
คุณนี้ข้อนี้เขียนเกินไปหน่อย เอ่อเป็น
Y กำลังสาม
y กำลังสามลบเก้า
ลบเก้า y กำลังสองลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
y กำลังสอง อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่ามีคนพูดเนี่ยเราก็ตามคนพูดนั่นแหละ จริงไหมมีคนพูดครูเขียนตามจำได้ไหม
ใช่ครับอาจารย์
พอคนพูดแล้วครูก็เขียนตามคำบอกไงครูก็ อ่ะ เดี๋ยวสรุปข้อสอบมิดเทอมให้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะเจอสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของครูปิดคอร์สเพียงเท่านี้นะคะ